สวัสดีค่ะทุกคนมาพ้อกับซ้อน้อยพาเพลิน official แล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ วันนี้ทำต้มเส้นเป็นเส้นร้อนใส่ปลากระป๋องนะคะ เป็นแจ่วฮ้อนเด้อทุกคนเด้อแจ่วฮ้อนปลากระป๋อง ใส่วุ้นเส้นเด้อค่ะ ใส่ผักต่างๆนะพี่น้องนะมา มาจวดนำกันจ้าทุกคนอืมแจ่วฮ้อนนะทุกคนเคยกินบ่ค่ะแจ่วฮ้อนปลากระป๋อง ใส่เส้นฮ้อน ใส่ผักยั่วๆค่ะทุกคนอืมแจ่วฮ้อนจ้าแจ่วฮ้อนแซ่บๆค่ะปลากระป๋องค่ะทุกคนอ่ะเอาร่วงอืมวันนี้กินผักนะคะ กินผักให้แบบระบายนะต้มแซ่บปลากระป๋องจ้ะทุกคนอืมร้อนมาก มันเป็นแจ่วฮ้อนเด้อพี่น้อง ทำเหมือนแจ่วฮ้อนนะคะ ปลาป๋องชิ้นโตๆ อืม เลิศค่ะ ร้อนจนหน้าแดงเลยพี่น้อง <laughs> คำเมื่อกี้ร้อนมาก หน้าแดงเลย จะคายออกก็ยังไงอยู่พี่น้องดูหน้าดูแดงหมดเลย บิดบ้านนะ วางไว้ก่อน อืม ปิดรั้วบ้านให้เรียบร้อย เปิดกว่างไร้น้องสิรุด จะไหมแซ่บๆ ตะไคร้เป็นดุนๆเลยทุกคนเอ้ย ซ้อน้อยชอบกินผักนะคะทุกคน จะเน้นกินผักนะคะ ตะไคร้ ทูน่านั่นไม่ใช่อะไรนะปลากระป๋องเรียกทูน่าเฉยเลย อืม ได้กินผักแล้วมันชื่นใจนะทุกคน นะได้กินผักแล้วชื่นใจ ร้อน <laughs> เมื่อกี้คำคำนั้นน่ะหน้าแดงเลย ร้อนจัด อืม ระวังปากพองด้วยนะทุกคนมันร้อน แซ่บ อืม จะบ่เบิดอะพี่น้องเอ้ยถ้วยบักใหญ่นึง เอาละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้กันนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องซ้อน้อยพาเพลิน Official ด้วยนะคะท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเฮงๆและรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆจ้า บ๊ายบาย